ครับต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน str pos นะครับผมอ่าฟังก์ชันนี้ครับก็คืออ่าใช้ค้นหาตัวอักษรนะครับ ตัวแรกสุดนะครับ แบบคิดตัวพิมพ์นะครับผม โครงสร้างนะครับก็จะเป็น str pos ข้อความนะครับก็คือข้อความหลักนะครับ ที่เราจะใช้ในการค้นหานะครับ แล้วก็ คำนะครับ หรือว่าข้อความนะครับที่เราจะใช้ค้นหานะครับผม ครับต่อมาอ่าเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับผมอ่า ผมก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับเป็นตัว เป็น string นะครับ แล้วก็เก็บค่านะครับ the Pacific Ocean อ่า ก็แสดงผลลัพธ์ออกมาดูนะครับ ก็จะเป็น echo string นะครับ อ่า เราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะเป็น the Pacific Ocean นะครับ อ่า ผมมีโอกาสทราบนะครับว่า คำว่า Pacific นะครับ อ่า อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ ก็คืออยู่ index ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า ผมก็จะใช้เป็น อ่า str pos นะครับ ตามด้วยอ่า string นะครับ ที่เราต้องการจะใช้นะครับว่าจะเป็น string นะครับ แล้วก็ คำนะครับที่เราใช้ค้นหานะครับ ก็จะเป็น Pacific นะครับ อ่า ผมก็จะ echo นะครับ ออกมาดูนะครับ อ่า ต้องเก็บเป็นตัวแปรก่อนนะครับ พอไป ก็จะเป็น index นะครับ อ่า ก็แสดงผลออกมาดูนะครับ ก็เป็น ดูตำแหน่ง index ที่ ก็จะเป็นอ่าตัวแปร index นะครับ อ่าตัวนี้ก็ขึ้นบรรทัดไปด้วยนะครับ อ่ะเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ก็จะบอกว่า อยู่ตำแหน่ง index ที่สี่นะครับ ก็คืออ่าอยู่ index ที่สี่นะ หรือว่าถ้าผมอยากได้คำว่า the นะครับ ก็คือ the นะครับผมอ่า ก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น the นะครับ อ่า เราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับ ก็จะบอกว่า อยู่ตำแหน่ง index ที่ศูนย์นะครับ ก็คืออยู่ ตัวแรกเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นคำว่า ocean บ้างนะครับ ก็จะเป็น เราไปดูผลลัพธ์นะครับผม ก็จะบอกว่าอยู่ตำแหน่ง index ที่ สิบสาม นะครับอ่าก็คืออยู่ตัวที่ สิบสาม นะครับคำนี้ ครับอ่าหรือว่าเราจะมาดูอีก สักตัวอย่างก็ได้นะครับอ่า ผมจะเปลี่ยนอ่าคำนะครับใหม่นะครับ เป็นคำว่า The Amazon นะครับผม เราจะ echo ผลลัพธ์ออกมาดูก่อนนะครับ อ่าเรามาดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะได้เป็น The Amazon นะครับอ่าอยากทราบว่า คำว่า Amazon นะครับอ่าอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ อ่า ผมก็จะใช้อ่าฟังก์ชันนะครับ strpos นะครับผมอ่าก็จะเปลี่ยนนะครับเป็น เป็นคำว่า Amazon นะครับ Amazon อ่ะเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะบอกว่าอยู่ตำแหน่ง index ที่ก็คือเป็นค่าว่างนะครับ ก็คือ ไม่ได้ตำแหน่งมานะครับ สาเหตุที่มันไม่ได้ตำแหน่งมาก็เพราะว่ามันค้นหาไม่เจอนะครับ สาเหตุที่ค้นหาไม่เจอก็เพราะว่าอ่า strpos นะครับ จะเป็นการค้นหาแบบคิดเคสนะครับ ก็คือหากเป็นตัวพิมพ์ไม่ตรงกันนะครับ ก็ จะหาไม่เจอนะครับ ก็คือต้องเป็นตัวพิมพ์ตรงกันด้วยนะครับ ก็คือ ตัวที่เราค้นหานะครับจะขึ้นต้นด้วยอ่า A พิมพ์เล็กนะครับ แต่ว่า Amazon นะครับอ่ามันจะเป็นอ่าตัว A พิมพ์ใหญ่นะครับอ่าถ้าเราต้องการนะครับที่จะให้มันค้นหาเจอนะครับ เราก็ต้องอ่าใช้เป็นอ่าตัว A พิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับอ่าเรามาดูผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะเป็นอ่าอยู่ตำแหน่ง index ที่สี่นะครับอ่า หรือว่าผมนะครับเปลี่ยนคำว่า the นะครับเป็นอ่าตัว T พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ค้นหานะครับเป็น the พิมพ์เล็กนะครับ อ่า เรามาดูผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์นะครับก็ จะบอกว่าอยู่ตำแหน่ง index ที่ก็คือเป็นค่าว่างนะครับ ก็แสดงว่า มันค้นหาไม่เจอนะครับ ถ้าเราอ่าลองเปลี่ยนนะครับเป็น the แบบ พิมพ์ใหญ่บ้างครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นตัว T พิมพ์ใหญ่นะครับอ่าเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ก็จะได้อ่าอยู่ตำแหน่ง index ที่ศูนย์นะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน stripos นะครับผมอ่าฟังก์ชันนี้นะครับก็คือ ใช้ค้นหานะครับแบบตัวเลขสุดนะครับ ไม่คิดเคสนะครับ ก็คือไม่คิดตัวพิมพ์นะครับ โครงสร้างก็จะเป็น stripos นะครับ ข้อความนะครับ ก็คือข้อความหลักนะครับ ที่เราจะใช้ในการค้นหานะครับ แล้วก็ คำหรือข้อความนะครับ ที่เราจะใช้ค้นหานะครับ ครับเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ ก็เป็นตัวแปร string นะครับ เท่ากับ The blue อ่า the blue นะครับขอไป the blue whisper นะครับ อ่า ผมจะแสดงผลลัพธ์ออกมาดูก่อนนะครับ อ่าเราไปดูผลลัพธ์นะ ผลลัพธ์นะครับก็จะเป็น the blue whisper นะครับผมอ่า ผมต้องการทราบว่าอ่า ตัว B นะครับก็คือ อ่าคำแรกนะครับของคำว่า blue นะครับอ่าอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับอ่า ผมก็จะใช้เป็นฟังก์ชันนะครับ str ipos นะครับ มันเป็นตัวแปรที่ใช้ก็จะเป็น string นะครับ คำนะครับ หรือว่าตัวอักษรนะครับที่เราจะค้นหานะครับ ก็จะเป็นอ่า ตัว B นะครับ แล้วก็จะเก็บลงตัวแปรนะครับ index อ่า ผมก็จะ echo ผลลัพธ์ออกมาดูนะครับเป็น echo แล้วก็ ดูตำแหน่งที่ ที่ก็จะเป็นตัวแปร index นะครับ อ่าผมจะคอมเมนต์ตรงนี้ไว้นะครับ อ่าเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะบอกว่าอ่าอยู่ตำแหน่งที่ สี่ นะครับผมอ่า ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนนะครับเป็น ตัว B พิมพ์ใหญ่บ้างล่ะนะครับอ่าเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ก็ผลลัพธ์ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออยู่ตำแหน่งที่สี่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับอ่าหรือว่าฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือ ค้นหาแบบไม่คิดเคสนะครับ ก็คือ เราจะ กรอกเป็นแบบพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ค้นหาเจอนะครับผม ขอแค่อ่ามันเป็นตัว B เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ผมนะครับอ่าต้องการ อยากรู้นะครับว่าอ่าตัว W นะครับอ่าอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ อ่า ก็จะเป็น W นะครับ ก็จะบอกอ่าอยู่ตำแหน่งที่เก้านะครับ อ่าผมลองเปลี่ยนเป็นอ่าตัว W พิมพ์ใหญ่บ้างละนะครับอ่ามาดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะได้ตำแหน่งที่เก้าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ ไม่เป็นไรนะครับอ่าขอแค่อ่ามันเป็นตัว W นะครับ ผลลัพธ์ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่า ก็ ประมาณนี้นะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน str rpos นะครับผมอ่าฟังก์ชันนี้นะครับก็คืออ่าใช้ค้นหานะครับ แบบตัวสุดท้ายนะครับ คิดเคสด้วยนะครับผมอ่าก็คือคิดตัวพิมพ์นะครับเล็กใหญ่ด้วยนะครับ โครงสร้างก็จะเป็น str rpos นะครับ ข้อความนะครับที่เราจะใช้ในการ ค้นหานะครับ แล้วก็ ตัวอักษรนะครับที่เราต้องการค้นหานะครับผม ครับเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ ผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับเป็น string นะครับ มีค่าเท่ากับ immortal แซมซาร่านะครับ อ่า ก็แสดงผลลัพธ์ออกมาดูนะครับ echo อ่า string นะครับตัวแปร string แล้วก็ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยนะครับ อ่าเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะเป็นอ่า immortal Sam Sara นะครับอ่า ครับอ่า ผมต้องการอ่าทราบว่าตัว M ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว M นะครับที่อยู่กับคำว่า Sam นะครับ มันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือ อ่าตัว M นะครับ มันจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับ ซึ่งอ่าผมอยากได้อ่าตัว M ตัวสุดท้ายนะครับ ที่อยู่ กับคำว่า Sam นะครับ ก็คือ SAM นะครับ ซึ่งอ่าเป็นตัว M ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะใช้อ่าเป็นฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือฟังก์ชันอ่า str rpos นะครับผมอ่า str rpos นะครับ ตามด้วย string นะครับ ที่เราจะใช้ก็เป็นอ่า string หนึ่งนะครับอ่าขออภัยครับ string นะครับ แล้วก็ ตัวอักษรนะครับ หรือคำที่เราจะใช้ก็เป็นตัว M นะครับ ผมจะเก็บลงอ่าตัวแปรนะครับชื่อว่า index นะครับ ก็จะแสดงผลออกมาดูนะครับ ก็จะบอกว่า ตำแหน่ง สุดท้าย ของ ตัว M คือ ก็จะเป็นตัวแปร index นะครับ อ่าเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะบอกว่าอ่าตำแหน่งสุดท้ายของตัว M คือสิบนะครับ ก็คือตัวสุดท้ายนะครับมันอยู่ index ที่สิบนะครับ หรือว่า ผมอาจจะเอาเป็นตัว S อ่า ก็เป็น S นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น S นะครับอ่าเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ก็จะบอกว่าตำแหน่งสุดท้ายของตัว S คือ สิบเอ็ด นะครับ ก็คืออยู่ตำแหน่งที่ สิบเอ็ด นะครับ อ่าเราสังเกตได้ว่าตัว S นะครับ ก็คือมันอยู่หลายตัวมากนะครับอ่า ตัวสุดท้ายครับมันก็จะไปอยู่ที่ อ่า index ที่ สิบเอ็ด นะครับ หรือว่า เราจะเอาตัว A บ้างนะครับอ่าเป็นตัว A นะครับ ก็เป็น A ตัวนี้ก็ A นะครับ อ่าเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ก็จะบอกว่าตำแหน่งสุดท้ายของตัว A คือ สิบสี่ นะครับ ก็คืออยู่ตำแหน่งที่ สิบสี่ นะครับ สังเกตได้ว่า ตัว A นะครับอ่ามันจะมีหลายตัวมากนะครับผมอ่าคำว่าแซมก็มีนะครับคำว่าซาก็มีนะครับคำว่าล่าก็มีนะครับผมอ่า ก็คือมีทั้งหมดสามตัวนะครับ แต่ว่าเราต้องการเฉพาะอ่าตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตำแหน่งสุดท้ายของมันนะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นอ่า สิบสี่ นะครับผมก็คือได้ตำแหน่งที่ สิบสี่ นะครับ หรือว่าผมจะลองเปลี่ยนคำบ้างนะครับ เป็น R Love Like Love Like The Galaxy นะครับ แล้วก็คำที่อาจะค้นหาก็คือตัว L นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็น L นะครับ เราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะเป็น Love Like The Galaxy นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายของตัว L ก็คือตำแหน่งที่ สิบหก นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าคำว่า Love Like The Galaxy นะครับอ่ามันจะมีตัว L นะครับทั้งหมด สี่ ตัวอ่าขออภัยนะครับอ่าสามตัวนะครับก็มีทั้งหมดสามตัวนะครับ อ่าเราอยากได้อ่าตัว L ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คืออยากทราบอ่าตำแหน่งสุดท้ายของตัว L นะครับ ว่าคือตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ เราก็จะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นอ่าสิบหก นะครับ ก็คืออยู่ตำแหน่งที่ สิบหก นะครับอ่า หรือว่า ผมต้องการอ่าตัว E นะครับอ่า ก็จะเป็นตัว E นะครับ นี่ก็ E นะอ่าเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะเป็นอ่าตำแหน่งสุดท้ายของตัว E คือ สิบสอง นะครับ ก็คืออยู่ index ที่ สิบสอง นะครับอ่าคำนี้นะครับจะมีตัว E เนี่ยนะครับทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายที่มันอยู่ก็คือตำแหน่งที่ สิบสอง นะครับผม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นการค้นหาแบบคิดเคสนะครับ ถ้าเราอ่าใช้เป็นตัว E พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็คือค้นหาด้วยอ่าตัว E พิมพ์ใหญ่นะครับ เรามาดูผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะไม่เจอนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะคิดเคสนะครับ ก็คือคิดตัวพิมพ์เล็กใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าเราค้นหาตัว E พิมพ์ใหญ่นะครับ แล้ว ตัวที่มีนะครับมันเป็นตัว E พิมพ์เล็กนะครับ มันก็จะหาไม่เจอนะครับ เราก็ต้องอ่าค้นหาให้มันตรงเคสด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน str ri post นะครับผมอ่าฟังก์ชันนี้ครับก็คืออ่าค้นหานะครับแบบตัวสุดท้ายนะครับไม่คิดเคสนะครับก็คือไม่คิดตัวพิมพ์นะครับ จะพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะครับก็ค้นหาได้หมดนะครับผมอ่า ขอแค่มีนะครับ โครงสร้างนะครับก็จะเป็น str ri post นะครับข้อความนะครับอ่าที่เราจะใช้ในการค้นหานะครับแล้วก็ คำนะครับหรือ ตัวอักษรนะครับที่เราจะใช้ค้นหานะครับผมอ่า ครับอ่าเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับสร้าง string นะครับก็คือสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็น อ่า echo ผลลัพธ์ออกมาดูนะครับ จะเป็น string นะครับ อ่ะเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะเป็น the heaven sword and dragon saber นะครับอ่า ผลประกาศนะครับหรือว่าอยากทราบว่า ตัว S ตัวล่าสุดนะครับก็คือตัว S ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ อยู่ index ที่เท่าไหร่อยู่ index เท่าไหร่นะครับอ่า ผมก็จะใช้เป็นฟังก์ชันนะครับ str ri post นะครับ string นะครับก็จะเป็น string นะครับ ตัวอักษรนะครับก็จะเป็นตัว s นะครับ เก็บลงตัวแปร index นะครับ ก็บอกว่า ก็จะ echo นะครับบอกว่า ตำแหน่ง ล่าสุด ของ S นะครับ คือ มันใช้เป็นตัวแปร index นะ ให้ขึ้นบรรทัดไปด้วยนะครับ อ่ะเราไปดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะบอกว่า ตำแหน่งล่าสุดของ S คือ ยี่สิบแปด นะครับก็คือสังเกตได้ว่า ตัว S นะครับมันจะมีทั้งหมด อ่าสองตัวนะครับก็คือคำว่า sword นะครับกับคำว่า sable นะครับผมอ่าแล้วก็สังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับก็คือ อ่า คำนะครับก็คือคำว่า sword กับคำว่า sable นะครับจะใช้เป็นตัว S นะครับตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ว่า ตัวอักษรนะครับที่เราใช้ค้นหานะครับจะเป็นตัว S ตัวพิมพ์เล็กนะครับก็แสดงได้ว่า เราอ่าจะใช้ตัว S พิมพ์เล็กหรือตัว S พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็สามารถที่จะค้นหาเจอนะครับ ก็คือมันไม่คิดเคสนั่นเองนะครับสำหรับอ่าฟังก์ชันนี้นะครับ จะเป็นตัว S พิมพ์เล็กหรือตัว S พิมพ์ใหญ่ก็ค้นหาได้เจอหมดนะครับอ่า หรือว่า ผมอ่า จะค้นหานะครับตัว A ครับ แต่ว่าใช้เป็นอ่าตัว A พิมพ์ใหญ่นะครับอ่าเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับอ่า ก็จะบอกว่า อ่าตำแหน่งล่าสุดของ A คือ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็สังเกตได้ว่าอ่า ตัว A นะครับที่มีอยู่ในในคำนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว A พิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ แต่ว่า ตัวอักษรนะครับที่เราใช้ค้นหานะครับเป็นตัว A พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็จะสามารถค้นหาเจอนะครับ ก็คืออ่าขอแค่เป็นตัว A นะครับ จะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ก็ค้นหาได้ทั้งนั้นนะครับอ่า ก็คือมันอ่าไม่คิดเคสนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ